สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวเซโนสะใภ้อีสานคือเก่าเนาะจ้ามื้อนี้แม่นางก็มาอยู่ไร่อยู่สวนอีกคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง มาเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องมากินนั่นตำมะฮุ่งเด้อจ้ามื้อนี้ได้ตำมะฮุ่งมาอันปันคุณย่าน้องเพชรกินจ้ามื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าหลังจากจี่หนังเค็มแล้วเฮาก็สิมาอ่ากินข้าวเลยเด้อจ้าเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีจ้ะคุณย่าน้องเพชรก็บ่ได้กลับอันเมื่อบ้านจ้ะเฮาก็เลยซื้อตำมะฮุ่งแล้วก็อันปิ้งไก่มาปันเพิ่นกินเนาะจ้ะพี่น้องอยู่สวนไปลงมือเลย
น้องเพชร
ไม่ใส่เหรอ
น้องเพชรสบายดีแล้วบ่
ไหนข้างข้าง
บ่
แม่สบายดีจ้ะ
สบายดีแล้ว
สบายดี อันพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อย่าบอกย่าน้องเพชรบอกว่าสิมาสวน ไปไปกินที่สบายใจอยู่สวนหุ่นย่าน้องเพชรบอกหันไปมันยังแซ่บวันที่แหละมาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้เด้อเอาสบายดี
มาลงมือ
ลงมือเลย
สาธุ
มากินอยู่สวนบรรยากาศดีพี่น้องกินข้าวแซ่บเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
เอาไว้นี่
เพชรเอาไหมนี่ไข่นี่
ไม่เอา
หืมไข่ไข่ไงไข่เป็ดบอก
อืม
เอากันตุงมา
ค่อยไปลูกแล้วก็ไม่ค่อยเป็นนะลูก
เอากันตุง
แซ่บบ่ลูกน้องซันดี้นอนพี่น้อง <laughs> อยู่ข้างหลัง พี เอฟ ซี ว่าวันนั้นคลิปนั้นไม่เห็นน้องซันดี้เลย
อืม
นอนพี่น้องคลิปนี้คือเก่าพี่น้องมื้อนี้แม่นางก็ไปเก็บผักอันคะมากินนี่คือเก่าจ้ะพี่น้องยอดใหญ่ใหญ่อวบๆขนาดฝนบ่ตกเลยนี่
น้ำน้ำ
มันอันโอกในอันเก่านะ
อืม
มันละครับปลาทุนต้องผิดเซฟขนาด
อันนี้ย่าสิเอาบ่นี่
อืม
อยากเอาน้ำจิ้มไก่
อืมอร่อย
แซ่บขนาดเลย
เอาน้ำจิ้มไก่ให้หน่อย
ผักสลัดพี่น้องแต่แซ่บขนาด
อืม
กินที่บนสวนคือเก่า
อืม
สวนนั่นหนึ่งสวนพุ่น
มันใช่ไหมนี่
หนึ่งสวนพุ่นอยากมากินสวนนี้ก็ได้มันนี่
ใช่
มื้อนี้กินอยู่สวนน้องเพชร
สวนน้องเพชรแหละอันนี้
หมดกัดลิ้นพี่น้อง
แม่อ๋อเธอเอาอันนั้นอูดขนาดเลย
โอ้ยย่านยุง
พี่น้องอันนี้สิเป็นอัน
เจ้าเบิ้งมันอันมัน
ยัดอั่วดอกแคเด้อจ้ะพี่น้องของสามีจ้ะพี่น้องแม่นางไปเอามาเมื่อวานนึงเพิ่นแบ่งมาให้จ้ะเพิ่นเฮ็ดแล้วแซ่บๆไปจ้ะพี่น้องแม่นางซิมเบิ่งละ
มันหิว
มึงมัน
จังนั้นเพราะว่าตื่นนอนบ่ตื่น
สวัสดีเนาะ ฮะ
เออเออ เมื่อกี้นี้มันควันมาทาง
อืม
อืม อืมน้ำมาก็ไข่ลูกนะคะแมง
ใบวี่ก็บ่มาอยู่น้ำบนหา บนสวนน้องโอ๊ต อันนี้สวนน้องเพชร อันนั้นสวนเซนดี้ นี่สวนน้องเพชรอันนั้นสวนน้องโอ๊ต <laughs> เจ้าน้ำนีบ่
อืม
อ่าเราเห็ด
น้ำใน ในกระติก
น้ำอะไร
นี่เด็กอันนี้อันนั้นน้ำ
กินเหรอเนี่ย
กินข้าวอยู่เซนดี้เด้อ หากินเถื่อใดก็แซ่บเถื่อนั้น น้องผิดนี่
บรรยากาศดีพี่น้อง
เป็นคนบอกว่าบ่อยากอะไรอย่างเลย ผัด บ่อยากอีหลี
อืม
คือน้ำ
ผักสลัดคนเดียว
คิวยัง
ซื้อเนื้อแมวค่ะ
แซ่บผู้ดัง
อืม นั่นโยงมา
หืมกินแล้วกินน้ำแม่ก็แล้ว เอา
เอ้ยลืมเอาปูดองมานำ
อันดี
พี่น้อง ลืมเอาปูดองมาใส่ตำบักหุ่ง
ปูดองยายงอนก็แซ่บขนาด
อืม
อื้อ
อืม จำ
ขาเจ็บมันให้ได้ไปเก็บ
จำข้าวกิน
อืม
แซ่บแซ่บโกงมัน
ครับ
รอให้หายก่อนแล้วค่อย
น้องเพชรเจ็บขาพี่น้องให้ได้สิได้ไปเก็บมันปูบัดนี้
เก็บปู
เก็บปูมาดอง
วันอาทิตย์
ลืมเอิ้นยายว่าได้กินข้าว
อืมเอิ้นคุณยายคุณยายไหมลูก
ยายว่าเอ้ยกินข้าวน้ำกันเด้อแซ่บขนาดเลยโอ้ย แล้วคือสิว่าอยากเด้มากินน้ำน้องผิด
หมดหมดป่ะ
หมดหมดหมดขึ้น
โอ้ จับออกเลยแม่เอามือจับออกเลย
เข้าปากมัน
ยายว่าน้องเกียว น้องซุก ข้าวโหน่ง กินข้าวน้ำกันเด้อแซ่บแต่ขนาดหลายอย่างแล้ว อยากเด้แล้วก็สิว่า ยายว่า แล้วบึงคลิปคู่ขึ้นมันบอก
อืม
มันเกี่ยวว่า
ถ้าเมื่อใดแม่นางบ่ได้ลงคลิปอันแม่วาก็โทรมาหาพี่น้อง
<laughs>
เป็นหยังบ่สบายบ่คือบ่ลงคลิปเพิ่นว่า
ก็คือแซ่บเนาะอยู่สวน สวนน้องเพชรแหละอันนี้
อันนี้ให้ยาก
มือเปื้อม
อืมเอายายวามากินน้ำเด้
โอ้ เกือบคว่ำ
จักกินยันยังยาอันยังยายวาเลย
คำอยู่คือชาแขกไง
อืม
คือจะไปตอนมาเนาะ
นี่เพื่อสิมา
ฮันเด้ มาตะเขกกับตอนเช้ามากับเมื่อตอนแรงเนาะ
ค่อยไปค่ะมื้อนั้นค่ะ ไปตั้งแต่เพชรไปส่งหกโมงกว่าเจ็ดโมงเนาะ
เจ็ดโมง แม่ไปถึงนะ ห้าหกโมง
ห้าหกโมงพี่น้องแม่นางเมื่อฮอด ปังถ่ารถ ระยะทางบ่ไกลแต่ว่า เพื่อรถเพิ่นสิมาแต่เวียงจันทน์พี่น้อง ทางมันยาก
อืม
เราต้องถ่ารถมาแต่พุ่นล่ะแม่
เออ
เวียงจันทน์พุ่นเลยจังลงไปเซโน
ปาดทุ
อืม ถ้าสิไปขี่รถตู้เราต้องไปอีกประมาณสิบกว่าโลพี่น้อง ต้องจ้างสามล้อไปอีกสิบกว่าโล แม่นางก็เลยคิดว่านั่งท่ารถอยู่นี่แหละจังหน่อยรถก็มามาซั่น
นั่งรถตู้ก็ต้องอัดกันเป็นปลากระป๋อง
ท่าจนสามชั่วโมง อืม
<laughs>
นั่งรถตู้หาก็คนหลายพี่น้อง
อืม แซ่บขนาดยายว่าเลย น้องเพชรมาพากินอยู่สวน
เผ็ดบ่ตำบักหุ่ง
แล้วกระป๋องหนึ่งมันบ่มีเบิดนี่กระต่างม่วงหั่น
หึ
อันกระปูโดง
จองเบยเบิ่ง
เอา ก็เอาไปกระป๋องหนึ่ง ก็ไปว่าเหลือกระป๋องหนึ่งเหรอวะ
เออ
บ่
เหลือกระป๋อง
อืม
แต่บ่ได้เบิ่งหั้นนะลืม
อืม แล้วกระป๋องนั่นก็อยู่โดนแม่เฮ็ดได้ง่าย แม่ก็จ้ำข้าวกิน
อืม
ไปเช้าโอ่งหนึ่ง
แซ่บมันๆเนาะกระปูยำเนาะ
อืม
บัดนี้ต้องใส่ถุงมือลงไปนำใส่ถุงมือ
กัดมือบ่
อืม
กระปูกัดมือ
เห็นก็จับเอาเลย
ดู มันเห็น
จับบ่เท่านั้นมาของมือ
ว่าไผมาสิเอากู <laughs> ง่วงเลย
ตอนแรกเพชรว่าในขี้ตมมันสิบ่มีตั้งหลาย
คักๆจับ
อย่าไปงมกี้อีกบ่
โบโบหาแต่กระปู
อยากเล่นน้ำแอวยาลงไป
แต่ก่อนน่ะบ่ลูก
คือเสียงสามล้ออรไทยบ่
อืม
อืม
ไปแบบ
บ่ใส่
แม่นบ่
โจร
โจรสลัด ป้าวแซ่บๆพี่น้อง
แซ่บขนาดยังล่ะ ตายไปแล้วยายว่าโอ้ยยายเบากินแซ่บแล้ว อืม
ยายหวายแล้วกับพ่อลาวอยู่พุ่นหั่นแหละ
อืม
มื้อใดก็บ่ได้ขาด
ขึ้นคุมื้อ
บ่
บักหามเต็งขาน้อง
เมื่อคืนนี่ฮะ ตัวตื่นขึ้นมา บักหามบ่มาจักเทื่อ ถ้าเป็นในใดจังว่าบ่มา บัดมันมาเขานอนมันบ่ฮู้เมื่อ บัดนี้ก็ ไฟก็บ่ดับ บัดมาเบิ่งนาฬิกาลูก สองทุ่มกว่า ว้าว
ป้าพี่น้องตอนนี้เราก็กินจนหมดแล้วจ้ะเหลือแต่มะเขือเทศ
เออ
ไก่ก็หมด ตำมะฮุ่งก็แซ่บแซ่บพี่น้องมื้อนี้
มีกะเมิด
ผัดหมี่ก็หมดเอ้าลืมกินหมูยอ
ลืมลืมปาก
<laughs> ลืมปาดหมูยอกินพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่นางก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นางและครอบครัวสาวลาวเซโนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บขนาดเด้อมื้อนี้นะ
สบายดีจ้า บ๊ายบาย
เป็นประวัติการมากินอยู่ป่าเด้ อย่าน้องเพชรก็ดีใจกินอิ่มเลยมื้อนี้นะเอา
จ้า